สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมช้างนอนกลางวันนะครับ ที่โชคทวีของเรานะครับ นอนกลางวันเลยครับวันนี้ เพราะว่าไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วนะครับ หลักเขาแฉะมากนะครับฝนตกหลายวันนะครับ ฝนตก 3-4 วันเลยนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนครับผม หลักเขา แฉะมีน้ำขังเยอะครับ ก็เลยไม่ได้นอนครับ ไม่ได้นอนมา 3-4 คืนแล้วครับ เพราะว่าพี่ควานกลับบ้านนะครับ ก็ไม่ ได้ทำความสะอาดหลักให้เขานะครับ ควานเพิ่งขึ้นมาเมื่อเช้านี้นะครับ เพิ่งกลับมาเมื่อเช้านะครับ ก็เลยได้ทำความสะอาดแล้วก็ขุดดินที่อยู่ข้างๆที่เขานอนนี่นะครับ เอาไปใส่ตรงที่เขานอนอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะเหนื่อยนะครับไม่ได้นอนหลายวันแล้วครับ วันนี้ได้นอนกลางวันเลยครับ พี่เจ้ากาก็ยืนดูพี่โชคทวีนอนนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ กับพี่นำโชคอยู่ด้านหลังนู้นครับผม ส่วนพี่เจ้ากากับพี่นำโชคก็นอนอยู่นะครับเพราะว่าตรงนั้นจะไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่นะครับ แต่ตรงนี้สูงกว่าฝั่งนู้นนะครับแต่ว่า พี่โชคทวีก็จะยืนโยกนะครับ จนเป็นหลุมนะครับเล่นเป็นหลุม น้ำก็จะค้างนะครับ ก็ทำให้มันแฉะนะครับ ก็เลยไม่นอนครับ วันนี้พี่ควานได้ขุดดินข้างๆนี้ใส่ให้นะครับ ก็เลยนอนกลางวันเลยครับ คงจะเหนื่อยมาหลายวันแล้วนะครับ เลยนอนกลางวันเลยครับวันนี้ แต่ไม่ได้นอนหลับนะครับนอนเล่นเฉยๆนะครับ เพราะว่า น่าจะเมื่อยขานะครับยืน หลายวันนะครับ นี่พอเห็นคนเดินมาก็จะลุกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้นอนหลับนะครับ โอเคเขานอนเล่นนะครับเมื่อยขานะครับ ก็นอนได้สักพักนึงแล้วนะครับ น่าจะมีแรงขึ้นมาเยอะเลยนะครับ พอได้นอนพักผ่อนนะครับ พอลุกแล้วครับ พี่ควานจะพาไปดูใกล้ๆ นะครับ โชคทวีของเรานะครับ นี่ลุกแล้วนะครับ เมื่อกี้พี่ควานไม่กล้ามาใกล้เขานะครับ กลัวรบกวนการนอนของเขานะครับ นี่พี่โชคทวีนะครับ พี่ควานก็ทำการขุดดินข้างๆ นี้นะครับ เอาไปใส่ตรงที่เขานอนนะครับ นี่ นอนสบายนะครับวันนี้ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ